สวัสดีครับ พบกับพี่โอไบเกอร์วินเทจอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาตำน้ำพริกมะเขือพวงกันนะครับ ใส่ลงไปเลย ก็จะมีพริกแดง หอมแดง แล้วก็มะเขือพวงนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมอีกอันหนึ่ง ต่อไปมาใส่กระเทียมกันเลยครับ ไม่ต้องปอกเปลือกนะครับ ใส่เลย เสร็จแล้วก็คั่วครับ เรามาเพิ่มข่าอีกหน่อยนะครับ ใส่ไปเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะคั่วให้ ไหม้และหอมนิดหนึ่งนะครับ เมื่อเราคั่วได้ที่แล้ว <coughs> มีความไหม้และหอม เราก็เอาใส่ครกเลยครับ เทใส่ครกเลยครับ เดี๋ยวเรามาตำกันเลยนะครับ <coughs> ใส่เกลือนิดนึง เพื่อให้น้ำพริกของเราอยู่ได้นานนะครับ เกลือนี้จะทำให้น้ำพริกของเราอยู่ได้นาน เพราะว่าเราตำแล้วกินไม่หมดนะครับผม ใส่ไปเลย ครึ่งช้อนชา เราตำได้ละเอียดพอประมาณแล้วเราก็ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ เพื่อให้ตัดเค็มนะครับผม หนึ่งช้อน ช้อนเขาเรียกว่าช้อนอะไรเนี่ย ช้อนถ้วยตวง <laughs> ไม่ใช่ดิช้อนชาหรือช้อนอะไรสักอย่างนี่แหละครับ เราตำละเอียดแล้ว <coughs> เราก็จะมาทอดปลาทูกันนะครับ นี่ครับคือปลาทูของเรา เดี๋ยวเราจะมาทอดกันเลย ปลาทูของเราครับ ใส่ไปเลยครับ ต่อไปเรามาแกะปลาทูใส่กันนะครับ นี่ครับ เราใส่ปลาทูไปสองตัวนะครับ ครับใส่ไปแล้ว ที่ตำน้ำพริกอยู่เราก็เอาผักมาลวกรอไว้เลยครับ วันนี้เรามากินผักโขมกันนะครับ ภาษาเขมรเรียกว่าปะตี้ ผักที่เอาไว้ให้หมูกินนะครับ แต่วันนี้เรามากินครับผม ลวกไปเลยครับ ระหว่างเราต้มผักเราก็มาตำน้ำพริกรอเลยนะครับ ว่าเราใส่ปลาทูลงไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราลวกได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะเอามาล้างน้ำ นะครับ เพื่อให้มันกรอบ แล้วก็เขียว พอเราล้างน้ำเสร็จปุ๊บ ผักมันจะเย็นนะครับมันจะไม่เหี่ยว พอเราวางบนจานแล้วมันจะเขียวสวยนะครับผม พอเราตำเสร็จแล้วเราก็ตักใส่จานได้เลยครับ มาดูหน้าตานะครับ ว่าจะน่ากินแค่ไหน ครับ เราก็จะมี ปลาทู แล้วก็ผักลวก มีผักโขมผักชะอมแล้วก็ ใบบัวบกนะครับ ครับ ก็หลังจากที่เราตำน้ำพริกเสร็จแล้ว นี่ครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ วันนี้เรามี อะไรข้างเคียงบ้างก็มี ปลาทู แล้วก็ ผักลวกนะครับมีผักโขม กับ ชะอมแล้วก็ไข่ต้มนะครับ นะครับวันนี้อาหารเย็น กับข้าวอาหารเย็นวันนี้ก็มีกันแค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามการรับชมนะครับผมสวัสดีครับ